สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่จะพาทุกคนเข้าเมืองนะคะไม่ได้เข้านานแล้ว เพื่อนสนิทมารับนะคะเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนรักที่สุดเลยคบกันมาหลายปีนะคะอยู่ในกลุ่มเดียวกับเปาล่านั่นแหละ ป่ะเดี๋ยวเราไปเจอเขาเลยนะคะแล้วก็ไปตะลุยเมืองกันวันนี้ฝนตกด้วยนะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าชาวอิตาเลียนคล้ายคนไทยมากนะคือชอบออกนอกบ้านถึงแม้อากาศจะไม่ดีนะคะก็ชอบออกนอกบ้าน เพื่อนรักเพื่อนรักค่ะ Andiamo in centro.
Sì, dopo tanto tempo.
Sì, che non ci vediamo. นานแล้วนะคะที่เราไม่ได้เจอกันคิดถึงมาก <laughs> Non possiamo baciarci. Sì, davanti Morandi mi sembra.
Ah, allora ci si, ci si vede più tardi.
Ah, ok.
Tra, tra dieci minuti.
Sì.
Mhm. Ciao, ciao.
Guarda, bellino anche questo. ห้ายูโรนะคะถือว่าถูกมากสวยด้วย อันนี้แค่สามยูโร ตายแล้ว น่ารักอ่ะ แต่ตัวมันใหญ่นะ มาแล้วนะคะเพื่อนอีกคนนี่เป็นครูของพวกเรานะ
Ciao Fiorenzo.
<laughs> ดื่มเสร็จแล้วนะคะ มาช้อปปิ้งกันต่อถูกมากเลย อันนี้มือสองนะ สองยูโร ห้ายูโรนะคะ แต่ก็สวยๆเยอะเลยนะ หนึ่งยูโรก็มี วันนี้ฝนตกนะคะ ร้านก็ตั้งน้อยนะ มีตลาดนัดนะคะ แต่ก็เริ่มเก็บกันเยอะแล้วอะ ร้านนี้นะคะ เสื้อผ้าสวยนะ แบรนด์อิตาเลียนนะคะ ราคาปานกลางค่อนข้างแพง กุ๊กไก่ใส่ไม่ค่อยได้ เคยมาลองแล้ว ซื้อไปอยู่ชุดหนึ่งแบบใหญ่ๆ ดูเขาแต่งร้านน่ารัก มีจักรยานดอกไม้ มีคนขี่จริงๆนะคะ กุ๊กไก่เคยเห็นละ พวกผู้หญิงมีอายุสักหน่อย เขาชอบเอาดอกไม้มาแต่งจักรยานแบบเนี้ย ชุดริมนี้สวย นี่นี่นี่สีนี้ กุ๊กไก่เคยมาลองเนี่ย เป็นชุดเดรสสั้นๆอย่างเงี้ย ไซส์ ไซส์ L ใหญ่สุดยังใส่ไม่ได้อ่ะ ตึกพวกนี้นะคะ ในเมืองเนี่ย อายุหลายร้อยปีเลยนะ นี่ก็แบรนด์อิตาเลียนแท้ๆนะคะ เสื้อผ้าไม่แพงเลยนะ แบรนด์นี้นะคะ เวลาลดราคานี่นะ ถูกมาก สวัสดีค่ะ เนี่ยน้ำหวานชอบแต่งตัวแบบเนี้ย เสื้อเสื้อเชิ้ตเออเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่เสื้อเชิ้ตพูดผิดเสื้อยืดกับกระโปรง ฝนตกนะ คนก็ยังออกมาเดิน พอสมควรเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มเก็บแล้วนะคะ ใกล้เวลาอาหารกลางวันแล้ว มีกระเป๋าหนังนะคะ มีจ่ายด้วยบัตรเครดิตด้วยนะ เห็นเป็นแผงแบบนี้นะคะ มีทั้งแบบมือสอง มือหนึ่ง ร้านนี้นะคะ ขายหมวก ขายกระเป๋า ราคาค่อนข้างสูงนะ แต่กระเป๋าเขาสวยนะ ร้านนี้นะคะ
Per la mia suocera, guarda, quale ti piace? Questa mi, mi piace, però è piccola. Questa qui?
Quella mi sembra leggera per lei.
Sì, è leggera e spaziosa.
Sì, sì. Perché la nera ce l'ha di, di Marco Polo, come si chiama?
Mm.
Lì,
อืม
Ah, della Polo.
Laura. Sì, ho preso di qua, sì.
Ah, Polo.
Ci sono i sconti?
No, queste mi sono arrivate ora da mettere in vetrina. <laughs> Sono arrivate ora queste.
Ah, eh, pensavo che per...
No, era Biagiotto, era finito tutto. La roba è arrivata ora.
เพื่อนกำลังเลือกซื้อกระเป๋าให้แม่สามีเขา ซื้อร้านนี้ประจำนะคะ มาบ่อย Nera l'hai già comprata l'anno scorso.
La nera ce l'ha, sì.
Mm, me lo ricordo.
Non ti ricordi? Sì, sì.
อืม ปีที่แล้วนะคะเขามาซื้อสีดำให้ ไม่ลดราคาด้วยอ่ะห้าสิบยูโร ถ้าเป็นบ้านเราถือว่าแพงนะ ไม่ใช่หนังนะคะ แต่มันตัดเย็บดี ผ้ากันน้ำ แอบเห็นโคมไฟสวยมาก Belle, eh? Queste lampade.
Ah, e poi
Sì.
il lampadario anche, visto lassù? A Murano.
เขาบอกมาจากทางเหนือมาจากเมืองเวนิสนะคะนี่ สวย
Allora,
Io devo andare quella parte,
sì.
allora ci rivediamo, vero?
<laughs> Ciao. Sì, a presto.
Sì, a presto, proprio.
Sì, sì, fammi sapere poi il posto.
Sì, stasera ti mando l'indirizzo.
Sì, va bene.
Ok, ciao cara.
Ciao.
Ciao.
Bacio. <laughs> Ciao, ciao.
<laughs> Ciao.
Ciao, ciao.
แยกกันแล้วนะคะ เอ้ยแต่เดี๋ยวเจอกันอีกนัดกินข้าวด้วยกันนะ กุ๊กไก่จะมาทางนี้นะคะกลับพร้อมพี่มิก ร้านรวงที่นี่นะคะก็จะปิด บ่ายโมง ถึง บ่ายสามครึ่งหรือบ่ายสี่โมงนะคะพักกลางวัน มีแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นนะคะที่เปิดทั้งวันนอกนั้นจะ ปิดช่วงพักกลางวันหมดเลย ตรงนี้เป็นกำแพงเมืองเก่านะคะ เด็กๆเลิกเรียนก็มารอรถเมล์กันเป็นแถวเลย ข้างหน้านะคะเป็นสถานีรถไฟของเมืองนี้นะคะก็จะเป็นศูนย์รวมของรถบัสทั้งหลายแหล่ วุ่นวายมากเลยตรงเนี้ย ลาทุกคนไปก่อนนะคะวันนี้เสียดายเดินดูได้ไม่เยอะนะคะฝนลงเม็ดมาเรื่อยๆเลย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่มิกมาแล้ว